สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี ยามเที่ยงนะนี้อยู่กับ พี ที สามสิบขีดหก ของเสี่ยนครนะครับนี่ นี่เท่าแก่นะครับนี่มาละ ระดับน้ำวัดเปล่า ระดับน้ำวัดด้วยเปล่า
ว่างั้นแหละ
เออ จกล่องเหมืองนะวันนี้ แต่ ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ย จกล่องเหมืองน้ำทิ้งนะครับ ควันจะเยอะหน่อยนะครับ แต่เครื่องยังแรงอยู่ โอ้วิ่งคล่อมล่องเลยนะ แล้วควันไม่เยอะ แล้วควันไม่เยอะ
เออ เครื่องเยอะแล้ว
เออไม่ต้องใส่มันเครื่องเยอะมากหรอก โอเค ใส่แต่ครึ่งนึงก็พอแล้วครึ่งนึงไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ตัวเกวัดมันในนั้นหรือเปล่า
อืม
ใจของมันหรือเปล่า
ไม่รู้
อืม จกล่องเหมืองกำลังพอดีเลยนะครับ มันกี่ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก ล่องเหมือง เออ น้ำไหลดีจังเลยนะตรงนี้ วิ่งป้อมล่องไปเลย โอ้แขกไม่ดีได้ทีเด้อ ไม่ได้ช็อตเด็ดแล้วนะเนี่ย จกเหมืองไปลงคลองนู่นนะครับ ต้นยูคานั่นนะ ทางนี้ก็ นาอันนู้นมันต่ำนะครับ เอาน้ำทิ้งเลย ก็จบเรียบร้อยดีอยู่นะครับคนขับใหม่ วันนี้มาทดลองงาน อ่ะโอเคครับเดี๋ยว เอ่อต้องไปซื้ออะไรรถให้เขาก่อนนะ อ่า ใครมีงาน ขุดเหมือง อ่าขุด ตอหม้อเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปติดต่อได้นะครับ ร้านน้องแฝดนะ สี่แยกคลองดู ของเสี่ยนครนะครับนี่เจ้าของอยู่นี่ครับ โอ้ก็ทำงานใช้ได้อยู่นะครับ กำลังแรงดีอยู่ มีคนขับยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะ อ่าคนขับก็เพิ่งจะมา เพิ่งจะมาขับให้วันนี้นะ มาลองดูก่อน แต่รถผมเคยขับอยู่ มันก็ไวอยู่นะครับ มันก็อยู่ที่คนขับด้วยนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ